อยู่ๆก็จำหน้าคนที่คุยกันเมื่อวานไม่ได้เคยไหม เต๊ะ ศตวรรษ อดีตนักร้องดังเผยความจริงสุดช็อก เขาต้องเข้ารับการรักษาและทานยาสำหรับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะเริ่มต้น เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลายคนที่ติดตามข่าวสารบันเทิงคงตกใจไม่น้อยเมื่อได้ทราบว่า เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกร อดีตนักร้องและนักแสดงชื่อดังขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเล่าถึงอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตัวเองเริ่มต้นจากอาการหลงลืมที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างหนัก แต่เล่าว่าอาการเริ่มต้นจากการจำหน้าคนไม่ได้จำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้างหรือแม้กระทั่งจำไม่ได้ว่าเมื่อเช้าทำอะไรไปแล้วบ้างลองนึกภาพตามสิครับว่ามันน่ากังวลขนาดไหน อาการเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาอย่างมากจนตัดสินใจเข้ารับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์อย่างละเอียด อยู่ดีๆก็จำหน้าคนไม่ได้อยู่ดีๆก็นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรอยู่ดีๆก็ไม่รู้ว่าเมื่อเช้าทำอะไรมาได้ระบายความในใจผ่านโพสต์ดังกล่าว เขาเล่าต่อว่าอาการเหล่านี้เป็นมาได้สักพักแล้วแต่ทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากเผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนักซึ่งเต๊ะไม่ได้ระบุว่าเป็นเรื่องอะไรช่วงนั้นเขานอนไม่หลับและรู้สึกไม่มีความสุขแต่ก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับอาการหลงลืมเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มพูดผิดๆถูกๆคิดชื่อคนได้ช้าลงทุกอย่างดูเหมือนจะช้าไปหมดซึ่งผิดวิสัยจากที่เคยเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เขาเคยเชี่ยวชาญ แต่จุดที่ทำให้เขาตัดสินใจไปพบแพทย์ก็คือการที่จำหน้าช่างที่มาซ่อมแอร์ที่บ้านไม่ได้ ทั้งๆที่เคยเจอกันมาแล้วถึง 2-3 ครั้งและเต๊ก็เป็นคนที่จำหน้าคนเก่งมากโดยเฉพาะคนที่เคยเจอกันมากกว่า1ครั้ง ช่างมายืนหน้าบ้านจากการที่เรานัดมาทำแอร์แต่ผมยืนงงมองเขาและถามว่าใครชี้หายแล้วคือรู้ว่านัด ช่างแต่จำหน้าไม่ได้เข้าใจว่าเขาส่งคนอื่นมาทำแทน เขาก็งงทำไมเราลืมว่าเขาคือใครแต่เล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เขาตระหนักว่าอาการของตัวเองไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป หลังจากปรึกษากับภรรยาเต๊จึงตัดสินใจเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งมีประวัติการรักษาอยู่แล้ว ผลการตรวจเบื้องต้นพบว่ามีความผิดปกติในการบวกเลขลบเลขจำชุดข้อความได้ไม่ดีและจำตัวเลขบนนาฬิกาไม่ได้ซึ่งทำให้เต๊ถึงกับน้ำตาไหล และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะสงสัย ทำไมการจำตัวเลขบนนาฬิกาไม่ได้ถึงทำให้เสียใจขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะมันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติของสมองที่อาจนำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมได้ โชคดีที่ผลการตรวจ MRI สมองไม่พบความผิดปกติร้ายแรงเช่นสมองตายเลือดออกหรือเนื้องอกอย่างไรก็ตามแพทย์ยังคงแนะนำให้ทำการตรวจ sleep test และเจาะน้ำไขสันหลังเพื่อหาสาเหตุของอาการอย่างละเอียด แต่ยังได้โพสต์ภาพยาและอาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะเริ่มต้นที่เขาต้องรับประทานซึ่งยิ่งทำให้หลายคนเป็นห่วงมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่ก็ยังคงมองโลกในแง่ดีเขาบอกว่าการหลงลืมก็มีข้อดีเหมือนกัน เพราะทำให้เขาลืมเรื่องราวที่ทำให้เสียใจได้แต่เขาก็ขอว่าอย่าให้ลืมพระเจ้าลืมภรรยาและลูกสาวสุดที่รักก็พอ แต่ยังได้ขออภัยหากใครที่คุยกับเขาแล้ว เขาจำไม่ได้และขอให้ทุกคนอย่าโกรธเขาพร้อมทั้งยืนยันว่า จะยังคงทำงานและรับใช้พระเจ้าตามปกติ เพราะอาการของเขายังไม่กระทบต่อการทำงานแบบวันต่อวัน แต่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ การที่เต๊ะยังคงทำงานตามปกติทั้งๆที่มีอาการหลงลืมอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเขาในระยะยาวได้หรือไม่ ท้ายที่สุดเต๊ะได้ฝากข้อคิดว่าความทรงจำของเรานั้นมีค่ามากมาย โดยเฉพาะความทรงจำดีๆที่เราควรมีให้แก่กันและกัน และขอให้ทุกคนอย่าสร้างความทรงจำที่เลวร้ายต่อผู้อื่น โดยเฉพาะคนในครอบครัว พร้อมกันนี้เต๊ะยังได้ขอให้ทุกคนร่วมอธิษฐาน เพื่อครอบครัวของเขาและเชื่อว่าความรักจะนำพาพวกเขาผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คำถามทิ้งท้าย คุณคิดว่าอาการของเต๊ะ ศตวรรษเป็นสัญญาณเตือน ให้เราหันมาใส่ใจสุขภาพสมองของตัวเองมากขึ้นหรือไม่ และคุณมีวิธีดูแลสุขภาพสมองอย่างไรบ้าง ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ